โอเคครับ เรามาเรียนเรื่อง pronoun กันครับวันนี้ pronoun คืออะไรนะครับ pronoun นะครับก็คือ words นะครับ used in place of noun นั่นเองนะครับ ก็คือ pronoun เนี่ยมันก็คือใช้แทนที่นะครับของ noun นั่นเองนะครับ เอาเรามาดูตัวอย่างกันละกันนะครับ ง่ายๆ ถามว่า pronoun มีความสำคัญยังไง เรามาดู passage นี้กันครับ เขาบอกว่า Jack is a student นะครับ and Jack นะครับ love to play a guitar นะครับ Jack wants to go to shopping เห็นไหมครับใน passage นี้มีประมาณ3 sentences นะครับ เรา พูดถึงแจ็คเนี่ยประมาณ 3-4 รอบด้วยกัน ทีนี้ถ้าเกิด passage มันยาวครับประมาณสัก 10 ประโยคติดต่อกันเนี่ย เราจะต้องพูดแจ็คซ้ำเรื่อยๆเนี่ย มันจึงเกิดความน่าเบื่อหน่ายนะครับในเวลาเราฟังนะครับ แม้กระทั่งคนเขียนหรือคนพูดเองเนี่ยมันก็น่ารำคาญใช่ไหมครับ ต้องมานั่งย้ำชื่อแจ็คเป็น 10 รอบ ทีนี้เขาก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงนะครับ เพื่อให้มันมา ใช้แทนที่กันได้นะครับ เพื่อให้ภาษาเนี่ยเวลาเราเขียนลงไป หรือเราการสื่อสารออกไปนั้นฟังแล้วสวยหรูนะครับเขาจึงมีคำว่า personal pronoun ขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพื่อมาเป็นกุญแจสำคัญนะครับในการใช้นะครับ personal pronoun เนี่ยนะครับก็คือบุรุษสรรพนามนั่นเองนะครับ ถามว่าทำอะไรบ้างก็ refer to people นะครับ and are used in place นะครับ of their name นะครับก็คือ refer นะฮะการอ้างถึงครับบุคคลนะฮะแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็อยู่ในใช้แทนที่นะครับของชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น ชื่อนะครับแทนชื่อของคนใดคนหนึ่งนะฮะเรามาดูตัวอย่างง่ายๆ เช่น Ken ran fast นะครับ but he could not นะครับ win the race ก็เขาบอกว่า เคนเนี่ยวิ่งเร็วมากนะฮะแต่ก็ไม่สุดแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับเขานะครับ he เห็นไหมครับ he เนี่ยมันเป็นpersonal pronoun นะครับ he เนี่ยมันไป refer to นะฮะ Ken เห็นไหมครับไปอ้างถึง Ken เพราะนั้นเนี่ย เขาบอกว่า could not นะครับ win the race ก็คือไม่สามารถชนะการแข่งขันได้ เราทีนี้เรามาดู personal pronoun กันต่อนะฮะเขาบอกว่า personal pronoun เนี่ยนะครับ can also refer to thing นะครับก็คือ personal pronoun เนี่ยสามารถอ้างถึงสิ่งของได้ เช่น Ken set the เอาใหม่ครับ Ken set the alarm นะครับ for 7 o'clock เนี่ยนะครับ แล้วก็จบนะครับขึ้นประโยคใหม่ครับ บอกว่า it didn't go off this morning นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเคนเนี่ยเซตนะฮะตั้งเวลาปลุกไว้7โมงนะครับ แต่มันก็ไม่แต่ในการปลุกเนี่ยนะครับ มันไม่ show up นะฮะมันคือมันไม่ปลุกนะฮะในตอนเช้านี้ เห็นไหมครับ Ken set the alarm for 7 o'clock เนี่ยครับ แล้วเห็นไหมครับ it นะครับ it ตัวนี้นะครับก็เป็น personal pronoun แน่ๆครับ ไป นะครับ ไปนะครับ ไปย้ำเนี่ยนะครับ ไปแทนที่คำว่า the alarm นะครับ นาฬิกา เห็นไหมครับ มันคือสิ่งของ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย personal pronoun ก็คือมันใช้แทนที่นะครับ ของ ชื่อตัวบุคคลหรือสิ่งของนั่นเองนะครับ เพราะนั้นก็หวังว่าคงจะเข้าใจ pronoun มากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม